ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่ากระดูกทับเส้นมันจะมีอาการปวดแล้วก็ชาที่บริเวณต้นเอ่อโคนขานะครับแล้วก็ไล,ล่ลงไปเนี่ยอ่กล้ามเนื้อมันจะตึงนะครับเส้นเอ็นจะตึงแล้วก็ขาขาแข็งฮะขาลักษณะเหมือนขาแข็งส่วนข้างขวาเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องหัวเข่านะครับหัวเข่านี้จะดังกบแคบบเวลาเดินนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นผมเป็นมาประมาณห้าปีกว่าจนรู้สึกจะไม่ไหว ะครับผมไม่ไหวแล้วจนเป็นโรคกระเพาะด้วยนะครับมันทุกอยากครับก็พอดีว่ามีมีอยู่วันหนึ่งครับผมขับรถมาแถวที่กำแพงเพชรนะครับในตัวเมืองเนี่ยก็ผ่านร้านร้านบุกะ้อยู่ร้านหนึ่งเห็นต้นไม้เขาวางต้นไม้ไว้หน้าบ้านผมเป็นคนชอบต้นไม้นะครับก็เลยแวะเข้าไปดูก็ได้รู้จักกับคุณสมฤดีหรือคุณนุย้ย บทนนี้เนี่ยผมเดินเดินเข้าไปในในร้านแก่นะครับไปไปเห็นรื่อ,องกาแฟนะครับกลองกาแฟทั้งสองกองเนี่ยผมก็สะดุดตาว่าไอ้กาแฟอะไรกองมันสวยดีนะรูปร่างกองสวยมากคุณลุ้ยแกก็เลยอธิบายให้ฟังพอคร่าวๆนะครับแล้วแกก็ถามผมว่ามีปัญหาสุขภาพไหมผมก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าผมเป็นมีอาการปวดขาแล้วก็จะมีโรคความดันด้วยนะครับภูมิแพ้โรคหลอดเลือดนะครับระบบเลือด คุณนุ้ยแกเลยให้ให,ให้กาแฟผมมาสามซองก็คือ w ีโอนะฮะก็นนจำได้รปีโอผมก็เลยมากินนะครับวัน,นุกขึ้นผมมากินกาแฟบปีโอประมาณกินตอนเช้านะครับตอนเช้าพอไม่ถึงเที่ยงนะฮะไออาการปวดขาที่ผมเป็นเนี่ยมันทุเราซึ่งมันไม่ใช่เกิดจากยาเพราะถ้าถ้ากินยาแล้วไม่ใช่แบบนนะครับอันนั้นคือวันแรกนะครับพอวันที่สองเนี่ย ผมก็กินเป็นซองที่สองผมจะกินกาแฟวันละแก้วนะครับพอวันที่สองกินเข้าไปนี่ประมาณก็ประมาณเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงขารู้สึกมันเบาๆนะขามันเบาแล้วมันเดินมันก้าวได้เดินกว้างขึ้นนะครับไกลขึ้นนั่นคือ,คอว่าอาการปวดไม่มีแล้วผมลองบิดๆทีบบ่ขาดูนะครับมันไม่แข็งนะกล้ามเนือน้อนี่โอเคแล้วนะฮะก็ แปลกใจมากครับว่าเอ๊ะทำไมกินกาแฟานะครับกินกาแฟาเข้าไปตัวนี้ทำไมมันมันอาการมันดีขึ้นนะครับปกติแล้วผมจะเป็นคนที่มีความดันสูงอ่ามีเครื่องวัดนะครับซื้อเครื่องวัดไว้ที่บ้านก็วัดทุกวันวัดปกติของผมนี่จะต้องร้อยสี่สิบขึ้นไปนะครับก็เลยวัดดูวัดความดันนะครับเหลือร้อยยี่สิบสองนะครับจากร้อยสี่สิบที่วัดทุกครั้งอะทุกวันนะฮะร้อยสี่สิบขึ้นเนี่ย เดี๋ยบ122ก็สงสัยนะครับเพราะว่ายังไม่รู้จักกาแฟตัวนี้ดีเลยก็ขับรถมาคุณนุ้ยที่บ้านน,นะครับก็คุยกับคุณนุย้ยคุณนุ้ยก็เลยอธิบายครับว่าคือกาแฟอะไรอะไรนะครับผมเลยขอซื้อกาปิโอ้งแค่หนึ่งกล่องก็กลับไปกินนะครับจะไปกินผมกินไปไม่ถึงรวมที่แกให้ไปด้วยนะครับประมาณหกสองขานี้ดีขึ้นเลยครับนะครับขาดีขึ้น แล้วก็อาการผมจะมีอาการกล้ามเนื้อกระตุกนะประเด็นขอใจก็คือหลอดเลือดตันนะครับอาการมันมันไม่กระตุกนะครับเพราะว่าปกติถ้าทําอะไรหนิ่งนยมันจะกระตุกเลยนะครับผมต้องนั่งนิ่งๆน,นะฮะแล้วก็ปวดหัวก็ไม่เป็นนะครับปวดหัวก็ไม่เป็นมันมันรู้สึกร่างกายมันสดชื่นนะครับระบบขับถ่ายอะไรก็ดีนะฮะ ปกติผมปัสสาวะเนี่ยจะมันจะออกแบบกระปิกระปอยนะครับกระปิกระปอยแล้วพอได้กินกาแฟนี่มันมันไหลดีขึ้นนะปัสสาวะเนี่ยดีขึ้นเลยอันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็แปลกใจด้วยว่าเออคือตัวเองนี่ผมเองผมซื้อพวกอาหารเสริมสารที่บำรุงร่างกายเนี่ยเพื่ออยากจะหายจากตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ผลก็มาเจอกาแฟที่คุณลุ้ยให้มาเนี่ยครับแล้วก็ซื้อมากินเนี่ย ก็เลยมั่นใจและเชื่อมั่นมากเลยครับว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเอ็นแอลเวเนี่ยดีมากมากเลยครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เชื่อถือได้นะครับจากที่ตัวเองได้ได้ทดลองกินนะครับ